ที่คนอีกคนหนึ่งก็ต้องรถมา รถมาเห็นไหม ต้องเทแบ่งกันนะลูก ต้องเทแบ่งกัน
แล้วก็มีอย่างเงี้ยแต่นุ่งใส่
แบ่งกันแบ่งกันลูก เก็บทิ้งเหรอ ไอ้คนนู้น รถมาลูกรถมา นั่นอ่ะ
มามามา
ไอ้คนนู้นอ่ะ ไอ้คนนู้นมันกินรวมเข้าไม่ได้
ไปละ
อ่ะ ไอ้สองคนนี่กินด้วยกัน หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้ว ไอ้ด่างไอ้ด่างฉีกแบ่งกันลูกด่างฉีกแบ่งกัน ฮือทำไมล่ะก็แบ่งกันอ่ะ อ่ะด่างอ่ะ อ่ะอ่ะ ร้องฮือเลยด่างบอกแบ่งกัน เออด่างเอากระดูกก็พอแล้วคนเดียว หมดแล้วลูก
นี่กินไวมากไอ้เสื้อนะ
โอ้โห ที่สุด
แป๊บเดียวกระโปรงเอากระโปรงเอา
ก็ได้ก็ไม่พอหรอกไอ้เสื้อ แบ่งกันลูก เยอะกว่านั้นก็ไม่พอได้กระดูกอันเดียวพอเลยด่าง
อ้าวอาจารย์
ไอ้ตัวนั้นต้องให้ตั้งหากไม่กินรวมใคร ไอ้เก้ง ฟ้าได้วิ่งหนี่เลย
รื้อหลังได้จริงๆเก็บมันนุ่งก็
นุ่งก็ดีเหมือนกันไม่อึดอัด ไป
เกงยีนเยอะแยะมากมาย รื้อก็เจอเรื่อยรื้อก็เจอเรื่อย
ไม่ชอบเลยถ้าเป็นยืดอะยีนยืดอะได้อยู่แต่ถ้าเป็นยีนธรรมดาเงี้ยใส่ไม่เป็น
ที่นุ่ง เยอะไม่เคยนุ่งอัด
ถ้าเป็นเกงยีนยืดแล้วมาก่อนมันซื้อนุ่งอยู่ เกงวอร์มพวกมีตัวมันใหญ่เกง นั่นก็มัน ไล่กันเกงวอร์มนักลุงนักเรียนพวกมัน ไอ้พี นั่งอีลัด มันเลยมีรถนี้ที่
ไหน
ไอ้พี ขี่ไปเมื่อกี้เนี้ย มอไซค์อ่ะ อ้าว มันออกหน้าเราไปนู่นแล้วเนี่ย รถแบบ รถที่ต้อง เออ ไป เออ อ๋อที่อนามัยเลย พ่ออยู่อนามัยเลย มีพ่อผู้ชายเลย อ่อนเพื่อน ตามไม่ได้